ดีครับ ผมเคน ฉัฐเมศร์นะครับ วันนี้จะมาทำนายดวงกับ The Emperor Tarot วันนี้เราจะมา ทำนายเรื่องความรักนะครับ ระหว่างคนที่ มีประเด็นกันไปนะครับ ที่ตัดจบกันไป เราจะมาดูกันชัดๆว่า สถานการณ์ในตอนนี้นะครับ มันอยู่ในจุดไหนแล้วนะครับ หลังจากที่ มันมีอารมณ์ที่คุกรุ่นในเรื่องของความรู้สึกอย่างมากนะครับ มีความคิดมี การสื่อสารทางความรู้สึกกัน หรือมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัญญาณ หรือ อาจจะเป็น อาการแปลกๆที่เกิดขึ้นกับเรา โอเคครับ อย่างเช่นว่าอาจจะนอนไม่หลับตื่นกลางดึกอย่างเงี้ย นะ มาดูกันว่า คุณกับคนคนนี้ เป็นเนื้อคู่กันไหม อย่างแรก นะครับ อุ้ย The Chariot 7 The Chariot คนคนนี้นะครับ เป็นคนที่อยู่ทางไกล เป็นคนที่ ต้องเดินทางนะครับ เป็นคนที่แบบอาจจะออกแนวแบบคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศก็ได้ แต่เป็นคนที่ต้องเดินทางตลอดเวลา หรือคุณกับเขาเนี่ยจะต้องเดินทางไกลเพื่อจะพบเจอกันนะครับ มีความเขาจะเป็นคนที่ดูแบบมีความแบบหัวสูง หรือดูแบบไฮคลาสนิดนึงนะครับ มีรถยนต์มี อยู่ในเมืองใหญ่ เป็นคนที่ อยู่กับที่ไม่ได้ด้วยนะ จะต้องมีการเดินทาง มีการ แบบ ขับเคลื่อนตัวเองอยู่ตลอดเวลา อยู่ไม่นิ่งครับ นะฮะ หรืองานที่เขาทำเนี่ยมันอยู่ทางไกลด้วย ทีนี้นะครับ ถ้าขึ้น The Chariot เนี่ย ถ้าเกิดพูดถึงคนที่มีประเด็นกันนะ ที่ตัดจบกันไปตอนนี้นะครับ มีโอกาสที่ว่า เขาคนนี้ จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เช่นกัน นะครับ The Chariot ไป เนื่องจาก Nine of Pentacles 9 เหรียญนะครับ เนื่องจากช่วงเนี้ยคุณแบบดู perfect มาก คุณดูหล่อขึ้น ดูสวยขึ้น ดู งานการคุณดูแบบเฟื่องฟูมากในตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชื่อเสียง เรื่องการเงินนะครับ มันเป็นรูปลักษณ์ที่แบบดีมากครับ มีความดูสดใสรักสัตว์ เขามองคุณว่าคุณเป็นคนรักสัตว์ เขาชอบตรงที่ว่า คุณแบบดูเป็นคนที่ มีความงดงามในตัวเองนะครับ เขาเลยรู้สึกว่าเขายังตัดคุณไม่ขาด มันเลยตัดสินใจที่จะกลับมา take action อีกครั้งหนึ่งนะ เหมือนว่าคุณอยู่ได้ทุกสภาวะนะครับ คุณมีทุกอย่างยกเว้นความรักครับ คุณมีความเพียบพร้อมในทุกเรื่องเลย นะครับ ความสามารถก็ดี มีความน่ารักด้วย The Hierophant นะครับ หมายถึงว่าการที่เขาเข้ามาในครั้งนี้นะครับ มันจะมีการเข้ามา Take action ในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ อาจจะมีพิธีการพิธีกรรม หรือมันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าถ้าเกิด The Hierophant ขึ้นเนี่ยเอ้ย The Hierophant มันหมายถึงว่า อาจจะมีเรื่องของข้อตกลงในเรื่องของความสัมพันธ์ อาจจะมีการพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะครับ อาจจะเลื่อนเป็นแฟนเป็นการแต่งงานหรืออะไรก็ได้ แต่ทีนี้ผมมองว่า <coughs> ในสายตาเขา <coughs> เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนดีคนหนึ่งแล้วคุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะครับ และความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แทรกแซง เพื่อให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างของตัวเองกันนะครับ คุณก็มีจิตใจที่งดงาม เขาก็เป็นคนที่สู้ชีวิตแล้วก็มีความรักให้กับคุณอย่างเต็มหัวใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่า The Hierophant เนี่ยเป็นสักขีพยาน เนาะ โอ้โห ช่วงนี้เขาส่องคุณหนักมากเลยครับ เขาส่องคุณหนักมากแล้วเขาก็ไปเห็นนะไปเห็นความจริงที่ว่าคุณ เป็นคนที่ดูดีขึ้น มีแบบ เขาเห็นความดีความจริงแท้ในตัวคุณ นะครับ The Hierophant เนี่ยมันคือเลข5นะครับ เลข5ตอนนี้เลขที่ปรากฏอยู่บนไพ่นะครับ มี7 9 5 แล้วก็1นะครับ ถ้า1The Magician เนี่ยปกติถ้าเป็นไพ่ธรรมดาจะมี Infinity บนหัวด้วยนะครับ Infinity เนี่ยคือเลข8ความไม่สิ้นสุดนะครับ หมายถึงคนคนนี้ เขาแบบว่าเขาคิดเรื่องคุณวนอยู่วนซ้ำไปซ้ำมาไม่หยุดเลยนะครับ มีการวางแผนมีการ คิดทบทวนว่าจะทำอย่างไรดี นะครับ เขาเช็ค ดู ทุกอย่างเกี่ยวกับคุณ เพื่อที่จะ อะไรดูก่อน เพื่อที่จะมาชัดเจนกับคุณนะ การเริ่มต้นใหม่ Eight of Pentacle นะครับโหไพ่ดีมากๆเลยนะ แถวแรกก็ดีโคตรๆเลยอะ แปลว่านะครับ ตอนนี้มันมีเกณฑ์ไปในทิศทางที่ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ แต่ตอนนี้เหมือนเขาก็ยังแบบ ดูสังเกต ดูว่า คุณเนี่ยเป็นยังไง นะครับ แต่ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มีเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยกำกับดูแลอยู่นะครับ มันจะเกิดการเริ่มต้น อย่างแน่นอนนะครับ งานนี้ ผมคิดว่า ถ้าเกิด คุณเลือกที่จะ ไม่ตามเขามากเกินไปนะครับ หรือคุณอยู่กับตัวเองได้ มีเกณฑ์ว่าคนคนนี้จะเข้ามาเริ่มใหม่กับคุณทันที เขาจะเข้ามาเติม1เหรียญ เป็น10เหรียญได้นะครับ10เหรียญนี่หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของครอบครัวความรักความสุขสมหวังนะครับ ต่อไป อัศวินถือไม้เท้า จะมีการ take action แบบบ้าคลั่งมากนะครับ take action แน่นอนครับ มีการพัฒนาความสัมพันธ์อย่างแน่นอน เพราะว่าอัศวินถือไม้เท้าเนี่ยมันเป็นลักษณะของคนที่มีความรักแบบเต็มภูมินะครับ เต็มหัวใจแล้วก็คือแบบต้องการที่จะเข้ามาแบบพัฒนาความสัมพันธ์อย่างมาก แบบพุ่งทะยาน มาแบบ ติดจรวดไปเลยนะครับ ติดจรวดมาเลย ตอนนี้เขากำลังเขาตัดสินใจอยู่เขายังไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงดีนะฮะ กำลังตัดสินใจ อีกใบหนึ่ง อ๋อ นะครับ แต่ผมจะบอกว่า เขากำลังตัดสินใจว่า เขาจะเข้ามาเป็น The Lover ของคุณเลยไหม แต่ถ้าเกิด The Lover เนี่ยมันอาจจะเป็นความรักที่แบบจะต้อง ผมยังไม่พูดนะว่ามีมือที่3หรือเปล่าแต่คงไม่น่าใช่นะ มันมีอาจจะมีตัวเลือกบางอย่างนะครับ แต่ผมคิดว่าความชัดเจนในความรู้สึกเขาอะ มันมีเรื่องของกับคุณเนี่ย มันมีเรื่องของ ความแบบมันไปไหนจากคุณไม่ได้ครับ มันเหมือนว่า กลืนไม่เข้าคายไม่ออก อ๋อ ตอนนี้มันยังมีปัญหาที่ยังต้องแก้อยู่ นะครับ เขาเลยยังไม่เข้ามา take action อะไรตอนนี้ นะครับ แต่เขาตัดสินใจแล้วแหละ ว่าตรงอะไรเขารู้อยู่แล้ว ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีกับเขานะครับ เพราะว่าคุณเป็นคนที่สวยงามสำหรับเขาเสมอ คุณมีแต่สิ่งดีๆให้เขา สำหรับเขานะตอนนี้นะ คุณคือการเริ่มต้นแล้วล่ะนะครับ แต่อีกทางเลือกหนึ่งเนี่ย The Lover ของเขาเนี่ย มันยังไม่ใช่คำตอบ เพราะว่ามันมีคนคนหนึ่ง ถ้ามีอยู่2แบบนะครับ ที่ผมคิด เขามีอีกคนหนึ่งเหมือนกัน อาจจะ รู้แล้วว่าอยู่คนนั้นเขาไม่ไหวนะเขาต้องจบกับทางนั้น แต่ทีเนี้ย ถ้าไม่มีใคร มันจะเป็น feeling ประมาณว่า เขาอาจจะ กำลังดูว่า จะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์แบบไหนดีนะครับ ระหว่าง The Lover หรือว่าจะค่อยๆเริ่มทีละนิดอย่างเงี้ยฮะ แต่ผมมองว่าเขาก็ยังตัดสินใจแบบตีในหัวว่ามันจะเอายังไงดีวะ สรุปว่าจะเอายังไงดี แล้วมันก็มีเรื่องของ แปดดาบนะครับแปดดาบนี่หมายถึงว่ายังไม่สามารถที่จะ แต่เขารู้ความรู้สึกตัวเองแต่มันเหมือนมีเหตุการณ์บางอย่างครับทำให้เขาแบบ ไม่รู้จะทำยังไง โอเค เดี๋ยวเปิดต่ออีกหน่อย ทีนี้มาดูต่อว่า แล้วเขากับ ปัญหาเก่าๆเนี่ยจะเคลียร์จบตอนไหนล่ะเคลียร์จบแล้วเคลียร์จบได้ไหม เดี๋ยวก่อนต้องเอาอย่างนี้เขากับคนเก่าๆและปัญหาเก่าๆก่อนที่จะมาคบกับเราเนี่ยเขาจะเคลียร์จบเขาเคลียร์จบแล้วได้ไหมเคลียร์จบหรือยัง The Star การตื่นรู้โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยจบแล้วครับผมว่าเคลียร์จบไปแล้วล่ะ จบไปแล้วเคลียร์จบไปแล้วจ้า เหมือนตอนแรกเขาก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าเขา จะเลือกทางไหน ทีเนี้ยมันเหมือนว่าเขาสามารถจบและเกิดใหม่ได้เลยเพราะว่า อุ้ยหนึ่งไม้เท้า นี่อย่างนี้ครับ เหมือนว่าตอนแรกนะ ถ้า The Star เนี่ยหมายถึงว่าความรักที่มันยังไม่ชัดเจนนะครับมันหมายถึงว่าเขายังไม่เข้าใจว่าเขาต้องการอะไรหรือเขาไม่รู้ว่าเขา จะเลือกใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยพอหลังจากนั้นแล้ว The Sun มันคือการตื่นรู้ครับ เขาเห็นมุมที่มีความสุข ที่แท้จริงอ่ะมันคือคุณครับคุณคือความสุขของเขาอย่างแท้จริง และตอนนี้คุณก็คือคนที่ถูกเลือกแล้ว King of Cup นะครับ เพราะว่าความสัมพันธ์เก่าๆมันจบ นะครับมันจบไปแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการมันเป็นแค่ มันเหมือนว่าผู้หญิง หรือผู้ชายคนนี้เขารู้สึกว่า เขาคิดมาดีแล้วนะครับเขาคิดมาดีแล้ว โอเคเดี๋ยวทีนี้ให้ไพ่อันนี้ ตอบหน่อยครับตอนนี้คนคนนี้เขาตื่นรู้อย่างมากเลยนะครับ5 ใบขอไพ่ข้อความ5 ใบ จากคนคนนั้น โอ้ยกำลังมาเชื่อใจนะครับผม กำลังจะมาเชื่อใจแล้วนะ คือ กำลังจะมีการเริ่มต้น กับคุณระหว่างเขา เฮ้ย yes มันกำลังมีการเปิดการประนีประนอมขึ้นเหมือนว่าเขาอยากจะ มีการตกลงต่อรองประนีประนอมกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น นะครับโอ้โหหนึ่งถ้วย นะครับ คนคนนี้รักคุณมากเลย โอเคสวยงามเวอร์โอ้โหอันนี้สวยงามมากเลยนะครับพลังงาน I am coming charge I am open to compromise แล้วก็ หนึ่งถ้วยแล้วก็ เขาต้องการที่จะแบบมาเริ่ม ต้นใหม่กับเรา นะครับ เหมือนกับอะไรเก่าๆเขาว่าเขาจบดีกว่า ทีนี้ก็กลายเป็นว่า ทุกอย่างมัน ชัดเจนแล้วว่าเขาได้เลือกเราแล้ว เนื่องจากอะไรอ่ะ ทำไมเขาถึงเลือกเราวะ จริงๆคนคนนั้นน่าจะดูแบบ
ต้องรถไม่อยู่เหรอ
มีอะไรมากกว่าเรา
พี่ว่าจะเอาให้ไปส่งบ้านตะปื๊ด
นะครับ
เดี๋ยวให้ตังค์
เหมือนว่า
มี 40ไหม
อ๋อความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนมันน่าจะ เดี๋ยวก่อนผมขอถามใหม่ ทำไมคนคนนี้เขาถึงเลือกเราทั้งๆที่คนคนนั้นน่ะเขาดีกว่า มันมีเรื่องของ ความ balance บางอย่างในชีวิตอ๋อที่มันไม่สามารถ balance ได้แล้วครับทางนั้นนะ เหมือนว่า เขาไม่สามารถ balance โอ้โหมันมีเรื่องของความเจ็บปวด โอ้โหเขาอยู่คนนั้นแล้วเขาไม่มีความสุขครับง่ายๆเลย อ๋อมันมีเรื่องของการแทงลับหลังกัน แล้วก็8ดาบนะครับ แปลว่าคนคนนั้นน่าจะมีคนอื่นบวกกับไม่ก็ไม่ตัวเขาเองก็ไม่สามารถ balance ชีวิตของเขาได้ละอ่ะเปิดไพ่แมวทั้งทีก็ไม่เห็นแมวอีก นิดนึง อ่ะ นะครับมันเหมือนว่ามันเป็นความเจ็บปวดบางอย่างที่เกิดขึ้น8ดาบโอ้โหขึ้นครบเลยเนาะ10ดาบ9ดาบ7ดาบ8ดาบโอ้โหเรียงอย่างนี้เลยเหรอ มันอย่างนี้เลย มันเสียการสมดุลมันเสียสมดุลมากครับความสัมพันธ์ครั้งเก่าของเขาอะที่อยู่กับคนนั้นคืออยู่กับคนที่มีประเด็นกับคุณเนี่ยคนที่มีเป็นมือที่3ครับ เขาไม่สามารถ balance ได้แล้วเขาเลยจบเขาไม่ไหวจริงๆนะครับ เขาเลยเล็งมาที่คุณตอนนี้นะฮะ นะครับ The Moon Eight of Wands อุ้ย The Lover ขึ้น The Lover แล้วกับคุณเนี่ย นะครับ เพราะว่ายังไงก็ต้องเป็นคุณเข้าใจไหม ตอนนี้มันอาจจะยังไม่มี เนี่ยเขาตั้งใจจะมาสร้างครอบครัวคุณแหละ โอเค นะครับสำหรับวันนี้ใครผ่านเข้ามาดูดวง นะครับกับผมก็ขอให้ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับขอให้มีความรักสุขสมหวังการเงินมั่งคั่งการงานรุ่งเรืองนะครับผมใครที่อยากสนใจดูดวงกับผมส่วนตัวให้แอดมาที่ @189ywvbh นะครับ @189ywvbh แอดมาได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ